มันมีอานิสงส์กันเป็นขั้นๆแหละนะ บุญกิริยาเนี่ยพระศาสดาบอกบุญกิริยาวัตถุมีสาม บุญอันเกิดจากทานอันเกิดจากศีลอันเกิดจากการภาวนา ทานศีลภาวนา โยมให้ทานก็เป็นบุญรักษาศีลก็เป็นบุญ ภาวนาก็เป็นบุญ พระองค์บอกพรหมจรรย์นี้มิได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อ มีลาภสักการะเป็นอานิสงส์มีชื่อเสียงกิตยศเป็นอานิสงส์ไม่ใช่พรหมจรรย์นี้ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อการถึงพร้อมด้วยศีลเป็นอานิสงส์หรือการถึงพร้อมด้วยสมาธิเป็นอานิสงส์ หรือถึงพร้อมด้วยญาณทัศนะเป็นอานิสงส์แต่มีเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่กลับกำเริบ คือสุดท้ายของพรหมจรรย์ คือการได้วิมุตติการหลุดพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายคือนิพพาน ดังนั้นเราต้องมารู้ก่อนว่าเรามาประพฤติปฏิบัติกันทำอะไร เรามารวมกันนั่งฟังธรรมเพื่ออะไร เรามาให้ทานทำไม ละความตระหนี่ เรามารักษาศีลทำไมให้กายวาจามันสะอาดบริสุทธิ์เพื่อมีกุศลในใจ เพื่อไม่ให้ทุกข์ นะ เรามาภาวนาทำไมจะต้องทำให้จิตตั้งมั่น เพื่อเห็นสัจจะความจริง ของโลก ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการเกิดขึ้นและมีการดับไป รวมๆแล้วเรามาทำเพื่ออะไร เพื่อว่าทำยังไงจะไม่ต้องตายอีกต่อไป เพราะสัตว์ทั้งหลายเดินไปสู่ความแก่ความเจ็บความตาย
भगवान पर भरोसा रखो, खासकर तब जब कुछ तुम्हारे हिसाब से ना हो, क्योंकि उन्हें क्या मिलेगा तुम्हें वो ना देकर जिसके लिए तुमने इतनी दुआएं मांगी है। देखो, वो तुम्हें नजरअंदाज नहीं कर रहे, पर उन्होंने वो सारी बातें सुनी है जो तुम्हारे पीठ पीछे होती है।